เกสรไม่เอาไม่เอาถือมีดถือไม้ยังไงจะผีผลักนะ
จ้า เออเสร็จ
วางไว้วางไว้
เดี๋ยวเศรษฐี
เฮ้ยไอ้พันมึงเคลียร์ไงเนี่ย
จะทำ
เฮ้ย เกสรผิดด้านและด้านนี้เศรษฐีเขาชอบ
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาวางไว้โอ้โหย
ต้องอีกด้านหนึ่ง
เศรษฐีไม่ทำอะไรฉันแน่นะ
แทงเข้ามานะเอาออกไม่เป็นไรถัดคาไว้กูร้องไปหาเลยนะ
ร้องไง ร้องหรือสะอึกเนี่ย
เออสวัสดีจ้า
สวัสดีครับเกสรนี่วันนี้พี่มาดีมานั่งคุยกันเถอะ
แหม จ้า นี่
คุยกับเขาหน่อย
เป็นยังไงบ้างล่ะฮะอยู่บ้านอยู่ช่อง
เศรษฐีไว้รอนเปียกซะด้วย
อ้าวก็ร้านเสริมสวยเขาอยู่หน้าบ้าน
อ๋อจ้าเศรษฐีมีธุระอะไรกับเกสรละจ้า
เออ เอ้าก็เห็นเกสรอยู่บ้านคนเดียวก็กลัวเกสรจะเหงา เป็นไงบ้างล่ะฮะ
ก็เหงานะสิจ้าพี่แผนกับพี่ผงได้งานทำในเมืองแล้วก็หายเงียบไปเลยบอกจะกลับมารับก็เงียบกันไปเลยอ่ะแล้วเศรษฐีเข้าไปในเมืองหลวงเนี่ยไปเจอพี่แผนบ้างหรือเปล่า
เออ เจอน่ะสิ ก็พี่จะมาหาเกสรจะมาคุยเรื่องนี้แหละ
จริงเหรอจ้า ไปเจอพี่แผนมาด้วย
อ๋อ
แล้วพี่แผนก็ถามถึงเกสรบ้างหรือเปล่า
โอ้โหไม่เคยพูดถึงเกสรสักคำหนึ่งอ่ะ
พูดเลย
นี่ เชื่อพี่ไหมเจอหน้าพี่มันจะไม่อยากจะทักเลย
จริงเหรอจ๊ะ
เขาว่าได้ดิบได้ดี
เอ้าแล้วเศรษฐีไปเจอพี่แผนอยู่กับพี่ผงหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ผงแล้วจะอยู่กับใครล่ะจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันไปทำอาชีพอะไรก็ไม่รู้พักนี้นะโอ้โห รถลานะเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
อ๋อ
โอ้แล้วรถที่หายอะไรก็ไม่รู้พังตลอด
ไอ้แผนนั่นเหรอ
ไอ้เฮียบิ๊กนั่นแหละ
อาเฮียบิ๊กเหรอ
ไอ้เฮีย
เฮียบิ๊กเฮียข้างบ้านเขาก็มาอยู่ในเมืองหลวงเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อจ้า
นี่และเกสรเป็นยังไงอยู่บ้านเนี่ยมันนึกอะไรบ้างไหมเขาอยู่คนเดียวเนี่ย
นึกนึกอะไรยังไงอะจ๊ะ
มันไม่นึกอะไรบ้างเลย
เกเกสรไม่เข้าใจที่เศรษฐีพูดหรอกจ้า
โอ้โหไถไถ
โอ้โห
เกสร
เศรษฐีระวัง
จ้า
เคย
เสี้ยน
เคยกินน้ำแข็งใสโบราณไหม
ยังไงอ่ะ
ก่อนที่เขาจะใส่น้ำแข็ง
เออ
โอ้โห
โอ้โห
เคยไหมเคยเห็นไหม
แกนี่ผ่านสรสมรภูมิมาเยอะนะเนี่ย
นี่เชื่อไหมเสี้ยนอะไรก็ทำพี่ไม่ได้นะ
โอ้โหตายด้านแล้วเหรอจ๊ะ
มันชินชา
นี่
นี่เกสร
จ้า
และพี่มหาเกสรน่ะเกสรรู้ไหม
เดี๋ยว
พี่มาทำอะไร
แล้ว
อยากอยากให้คนดูมาเห็นมุมนี้เลย
เดี๋ยวอะไรจ้าเศรษฐี
ถ้าซื้อร้านไหนมาน่ะ
เดี๋ยวจะทำอะไรเนี่ยเจ้าเศรษฐีตายแล้วนี่
เกสร
อะไรจ้า
เป็นเมียพี่เถอะ
ทุเล่นี่เศรษฐีจะบ้าหรือไงเนี่ย
เศรษฐีเดี๋ยวคนอื่นมาเห็น
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ใจเย็น
พี่เพลินช่วยด้วย
เออเดี๋ยวพี่ช่วย
ว่าอย่างไรเกสร กำนันย้อนกลับมา
ตอนแหล่เยอะเสียงแห้งเลย
เดี๋ยว
โอ้โห
หลอดเสียงเสียไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป ทุเรศนี่ทำอะไรเนี่ย
กำนันไม่มีเวลา ที่จะพูดจาเล่าลือ
เราบอกกับนายอย่างท่านผูกเกสรมีลูกมีผัว
เดี๋ยว
ท่านเป็นอาเซียเจ้าสัว มาคิดทำตัวไม่ซื่อ
พูดดีๆแล้วนะ
มาปรามสาวเรารานไม่เอ่ยชาวบ้านหูลือ
พี่เตือนแล้วนะไอ้สอน
อย่าทำอะไรฉันนะ
ทำงานไม่ปรำนะ
ช่วยด้วย
แกสอน
เศรษฐี เดี๋ยวคนมาเห็นเกสรหนีไปเศรษฐียา
ช่วยด้วย
แหมเกลียดบ๊อบมึงจริงจ้ะ
อ้าวเฮ้ จะพาท่านผู้ชม